ก็ศึกษาดูใจกันแต่ไม่ใช่ที่ลงอะไรกันในคลิปอะไรต่างๆนานานะไม่ใช่ คุณอาเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพในเรื่องขององค์ความรู้ไป แต่ว่าถ้าเรื่องชีวิตคู่เราก็
อ่ะ
สีชมพูอยู่ ขวัญ34แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ขวัญต้องสร้างลงหลักปักฐานกับชีวิตแล้วก็ขวัญรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตขวัญสนุกพอแล้ว แล้วขวัญก็ลันลามาพอแล้ว ตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่เราจะต้องสร้างรากฐานให้ตัวเรา แล้วก็อนาคต ลูกเราข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคุยกับเพื่อนแล้วแบบ40-50ขวัญจะไม่ทำอะไรเลย นอนทำเล็บสวยๆ อยู่ในดงดอกไม
ก็เหลือเวลาอีก6
้
ปี เจอเกษียณตัวเอง
ใช่ค่ะ นับทำไม <laughs> ถ้าเกิดว่าขวัญมีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยขวัญอาจจะแบบอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราอยากไปเลี้ยงลูกด้วยตัวเราเองก่อน เพราะว่าขวัญก็เกิดมาแบบ พี่เลี้ยงเลี้ยงขวัญคุณเลี้ยงขวัญไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนเลี้ยงเราก็แบบเหมือนมีความทรงจำที่ดีแล้วเราก็ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างกันบ้างนะแต่ว่ามันก็แบบเราอบอุ่น
แสดงว่าเราก็มองแผนอนาคตไปแล้วว่าเอ๊ะอีกกี่ปีเราจะแต่งงานเราจะมีลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คิดไว้เลย
คิดไว้แล้วแต่หาก่อน
อ่า
เออ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่ต้องชงตอบให้
เออก็
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไหนๆก็ชงเข้ามาแล้วอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ชงเข้ามาแล้วไง
ตอนมีก็คุยค่ะก็ศึกษาดูใจกันแต่ไม่ใช่ที่ลงอะไรกันในคลิปอะไรต่างๆนานานะไม่ใช่
คุณพี่ที่เป็นข้าราชการไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อันนี้คือ
เป็นคนนอกวงการ
แยกย้ายกันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็พี่เขาคุณอาเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพในเรื่องขององค์ความรู้ไปแต่ว่าถ้าเรื่องชีวิตคู่เราก็
อ่ะ
สีชมพูอยู่
move on กับคนใหม่
ก็ไม่มี move on เราสีชมพูเหมือนเดิมตลอดเวลา
แต่คนนี้เป็นไงคะเป็น สามารถมาให้ข้อมูลได้นิดหน่อยเลยไหมคะ
ก็ ไม่ให้ข้อมูลอะไรแล้ว
นิดนึงแม่เรียนเรียนเออเรียนรู้ก็จะ
หรือจะให้ที่สื่อ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างที่คิด
อ้าว
ทำไมคะอาจจะมีหมอดูทักเหรอคะห้ามเปิดหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมีค่ะใช่ค่ะ
เออ
ขวัญก็ถือเรื่องเคล็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขวัญก็ไม่ได้ปิดนะ ก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เปิดแต่ไม่ได้ปิดนะคะพี่คือใช้ชีวิตธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่ได้ แต่แค่ไม่ออกสื่อ ออกไหม
ก็เขาไม่ได้อยู่ในสื่อของขวัญนะคือเขาก็ทำงานทำธุรกิจของเขา
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
หล่อเลยใจเลยนะเมื่อวานอินมาหาเลย
เออ
ก็เป็นคนดีอะค่ะขวัญว่าดีกับขวัญโดยที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆมาแอบแฝงในปัจจุบันใครดีกับขวัญขวัญก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคิด เราก็ต้องเดินไปหาคนที่ดีกับชีวิตเรา
คนนี้คุณแม่ผ่านแล้วใช่ไหมคุณแม่
คุณแม่ผ่านทุกคนนะคะ ตอนหลังคุณแม่ผ่านทุกคน
หลังๆคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากนี่คือคุณแม่เขาอยากให้เรามีครอบครัวแล้วสักที
คุณแม่เชื่อในสิ่งที่ขวัญพูดมากกว่าเพราะว่าอย่างคนอื่นลมปากคนจะพูดยังไงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยและยิ่งเป็นคนที่เข้ามาจีบลูกก็ต้องสร้างภาพสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ตอนนี้แม่คือให้ขวัญสแกนเอง
ก็ไปเรื่อยๆค่ะตามทางก็ใช้ชีวิตไปให้เป็นสีชมพู
แล้ว
เออ